สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำตาล MINI เยอรมันออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเกี่ยวกับฟังก์ชันกุญแจรีโมทรถ MINI ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่ลูกค้าออกรถนะคะ เราก็จะมีกุญแจนะคะ MINI ให้ สอง ดอกหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าปุ่ม สาม ปุ่มบนตัวกุญแจรีโมทนะคะ มีฟังก์ชันอะไรแฝงอยู่บ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ปุ่ม สาม ปุ่มนะคะ บนตัวกุญแจรีโมทกันเลยดีกว่าค่ะ จะสังเกตว่าในตัวกุญแจรีโมทนะคะ จะมีปุ่ม สาม ปุ่มแบบนี้นะคะ โดยปุ่มแรกนะคะจะเป็นเหมือนรูปกุญแจค่ะ ที่ปลดล็อกอยู่นะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะ ก็คือใช้ในกรณีที่เราปลดล็อกรถนั่นเองค่ะ ส่วนปุ่มที่สองนะคะ จะเป็นรูปโลโก้ MINI นี่นะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะก็คือจะเป็นปุ่มล็อกรถนั่นเองค่ะ ส่วนปุ่มที่สามนะคะ จะเป็นปุ่ม เห็นไหมคะ เป็นเหมือนรูปรถเปิดประตูฝาท้ายนะคะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะก็คือเป็นปุ่มที่ปลดล็อกฝาท้ายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจ้าปุ่ม สาม ปุ่มบนตัวกุญแจรีโมทนะคะ มีฟังก์ชันอะไรแฝงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่ปุ่มแรกเลยนะคะ ในกรณีที่รถล็อกอยู่นะคะ เรากดปุ่มปลดล็อกครั้งหนึ่งครั้งนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเปิดออกอัตโนมัติ แล้วถ้าเรากดค้างไว้นะคะ นี่จะสังเกตว่าตัวกระจกด้านข้างนะคะ จะลดลงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสมมติว่ากดแล้วเราปล่อยมันก็จะหยุดนะคะ กรณีนี้นะคะเราจะใช้กันในกรณีที่แบบว่าเหมือนอยากระบายอากาศรถแบบจอดตากแดดนะคะ แล้วก็เราสามารถกดค้างเพื่อให้กระจกด้านข้างนะคะ ลดลงได้ในกรณีที่ปิดนะคะ มาดูกันว่าปุ่มที่สองนะคะ สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็คือในกรณีที่จะปิดกระจกด้านข้างนะคะ ก็คือ รถปลดล็อกอยู่เรากดปุ่มที่สองค้างไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามันก็จะพับกระจกมองข้างนะคะ พร้อมกับกระจกด้านข้างค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับในรุ่น Convertible หรือตัวเปิดประทุนนะคะ เราสามารถเปิดหลังคานะคะ ได้จากตัวกุญแจรีโมทค่ะ โดยการที่วิธีเปิดนะคะ ก็คือกดปุ่มปลดล็อกนะคะ ค้างไว้ นี่จะสังเกตว่าตัวหลังคานะคะ จะเปิดให้อัตโนมัติค่ะ แต่ด้วยการเปิดนะคะ เราจะต้องกด สอง สเต็ป คือ หนึ่ง ครั้งเปิดเป็นซันรูฟนะคะ แล้วก็กดอีก หนึ่ง ครั้งนะคะ เพื่อเปิดหลังคาทั้งหมดค่ะ นี่นะคะ นอกจากเปิดแล้วนะคะ เจ้ากุญแจรีโมทนะคะ ก็สามารถปิดได้เช่นกันค่ะ วิธีการปิดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็เพียงแค่กดปุ่มที่สองนะคะ ที่เป็นโลโก้ MINI นะคะ กดค้างไว้นะคะ หลังคาก็จะปิดให้อัตโนมัติค่ะ สเต็ปในการปิดนะคะก็คือสามารถกดค้างไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนสเต็ปในการเปิดที่ต้องกดสองครั้งนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนั้นนะคะไม่พอในกรณีที่รถนะคะ ไม่ได้พับกระจกมองข้างนะคะ เราสามารถกดปุ่มล็อกนะคะ ค้างไว้เพื่อพับตัวกระจกมองข้างได้ค่ะ และฟังก์ชันที่บอกไปนะคะว่าสามารถปลดล็อกฝาท้ายได้นะคะ ในรุ่นคันที่แมนนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มนะคะ ปลดล็อกฝาท้ายไว้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ หรือเราสามารถกดปิดฝาท้ายได้เช่นกันนะคะ ก็คือเพียงแค่กดปุ่มสุดท้ายนะคะ ค้างไว้เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเรากดแล้วเราปล่อยเขาก็จะหยุดนะคะ ต้องกดค้างไว้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับฟังก์ชันง่ายๆนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ มาพบกันใหม่ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำตาลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ